สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Fivesixone อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เรากลับมาอยู่กับเกม rov อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราไม่ได้มาแกล้งเพื่อนนะครับ แต่เราจะมาไถ่โทษที่เราไปแกล้งมันเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราจะพามันไต่แรงนะครับ ก็คือจะแบกมันนี่แหละจะเล่นซัพพอร์ตแบกมันนี่แหละ แต่เราจะอัดคลิปโดยที่ไม่บอกมันนะครับ เราจะมาดูว่ามันจะหลุดอะไรมาบ้างนะครับ ไอ้นี่เพื่อนผมคนนี้มันชอบร้องเพลงนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ และก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ว่าให้การสนับสนุนคลิป อี พี แรกนะครับ ก็คือแกล้งเพื่อน อี พี แรกนี้ก็คือว่าผลตอบรับดีมากเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้เป็นอย่างคลิปแรกนะครับอ่าก็เราไปรับชมรับฟังกันดีกว่าครับ เราจะไปแบกมันนะครับ แล้วก็แกล้งมันไปในคลิปด้วยนะครับ ก็ไปเจอกันในคลิปเลยครับ ไปเลย พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
กูจะพา
มึงรู้ไหมว่าดาวที่แล้วมันไม่ขึ้นดาวให้กู
มันไม่ลดดาวไหมไอ้ควาย
ไม่มันไม่ขึ้นดาวให้กูเพราะกู เอ เอฟ เค
ใช่เออ มึง เอ เอฟ เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควาย
อือเหือ
กูจะพามึงขึ้นเอง เมื่อวานโทษ เอ่อ เป็นการไถ่โทษเมื่อวานที่แกล้งมึง
ไม่เป็นไร
เหี้ย เสียงตอน
ไม่เป็นไร
เสียงตอนเหลวมาก
คนดูเท่าไหร่อะเท่าไหร่อะ
คนดูจะพันสีนะ โอ้มีมึงนี่คลิปแรกนี่ขึ้นดีเลย กูว่ากูต้องทำคลิปแกล้งมึงบ่อยๆแหละ แต่อย่าให้มึงรู้อ่ะ
เดี๋ยวคอยดูฮายาเตะหลุดแน่เลยกูว่า
ไม่รู้ไม่รู้ เจ้าหมึก
เอ้ยอะไรกูแครี่ควาย
มันเอา carry ฟาร์มไงมึงนี่โอ้โห
อ้าวเทลหลุดไปแล้ว
เวนมาก็ได้ เออเวนมา โอ้โหร้องเหี้ยเนี่ยหนาวเที่ยงเที่ยงนี่
นกเหรอ
เออ
เราติดเราชนะติดต่อกันตั้งกี่ตาแล้ววะเกือบสิบแล้ว
กูบอกเลยกูคนแบกมึงอ่ะ
เออสัตว์ขี้โม้เชี่ยนี่
เฮ้ยกูขอโม้หน่อยเถอะมา
โอ้ยครับครับเราให้มันตีไปก่อน
โอ้โห
มันมาแล้วเหรอ
มามา
เห็นเรื่องมันลดไปครึ่งนึงละ
แล้วกูไม่มี damage สุดยอด สวัสดีจ้าลิศโหสวัสดีจ้า
เนี่ย
โอ้ยถอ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 ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไปไปไปหนีกลับ
ระวังระวังสุดยอดปิ้วรอนติรอนติมามาขอมันเอ๊ะเร็ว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 
อ่าใช่ครับเป็นสา
มังกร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 
โล
ไปมังกรมังกรเดี๋ยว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 พอคลิปเข้าเดี๋ยวเข้าเลยพอคลิปเข้าเอาเลยนะ
ไว้ เอ้ยค้าง
โอ้โหถอยนะถอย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 เอาไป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 กูเปิดหน่วยแล้วหน่วยตา <laughs> ตึง
เปิดตาวิ่งหนีใช่ไหมไอ้เหี้ย
ใช่โหยเอ้ยไม่ได้ว่ะสละป้อม
ตายแล้วไหมมึง
ไม่เป็นไร
skin แบบ skin เธอสวยอะ
ปิ้วปิ้วโอ้ยแรงนะแรงนะตีระวังไปไปถอยไปถอยไปกระโดดตึงตึง
วิงการเดียมเวทีโอซา
ชิวเฮ้ยกูรำคาญเทลอ่ะ
สำคัญอลิสนี่เหี้ยกับนั้นเหี้ยนั่นแหละ
ผมว่ากูรำคาญเทลได้ป้อมอ่ะเราได้ป้อมอ่ะไปแล้วจ้า
เทียมเดสตทอยเดอะทาวเวอร์
เดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งกลับนะมึงเคลียร์คลิปชุดนี้แล้วก็ค่อย
โอเค
เอาเดี๋ยวดิกูถอยป่ะไอ้ซีมึงตายนะเออดีมากดีมากเล่นดีเล่นดี
สี่
กู
กระตุกที่หายตัวบวชนี้
กูเปิดสวยด้วยแล้วเมื่อกี้ได้ได้ได้ ซินมาบนมาบนสลับสลับเรามาบนเรามีลูกตา
แล้วกูช่วยไหมล่ะ
มาสิลิง
ไอ้แม็กกูหลุด
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ
เน็ตมึงไหมอ่ะ
ใช่
อะไรวะ
ว่า แบตกูก็จะหมดหรือเปล่า
มึงเสียบสิ
เออเสียบแล้วเนี่ย เชื่อมต่ออัตโนมัติอยู่
โอ้
โอ้ย
ใครอะตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับเติมเลือดก่อน ล่างล่างล่างกันด้วยสินแยกมาบนเลยมาเรา ไปตามเลนดีกว่า ไอ้ซินมึงได้ยินไหมนี่ เอาหายเฉย มึงไม่ได้เปิดไมค์ ไอ้ซินเปิดไมค์ก่อนเร็ว
พูดตั้งนาน
มึงไม่เปิดไมค์ใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ย
ตายเลย
มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยป้อมล่าง
ไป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 มีมีเปิดตาเอาเลยเอาเลยเฮ้ยลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
ไอ้เหี้ยยังเอาไม่ได้อีกหรอ
สวย เหี้ยบนแตกไอ้ซินซินด้านล่างเลยด้านล่างเลยด้านล่างเลย บนได้ไม่ทันแล้ว
เออเออเออ
ดันไปเลยจ้าเอาเลยดันเลยดันเลย ต่อได้ต่อได้ต่อได้ยาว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  เฮ้ยถอยดีกว่าถอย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า กูท้อว่ะกับมึงนี่ ล่างล่างล่างกูนี่ไม่เหมือนซัพพอร์ตละ เออ
ที่มัน late game สัสๆเลย
มันทีมเราก็ late game รอดูเลย
อีบัสอีบัส
อ๋ออ๋ออ๋อมาสิมาสิมาสิ มาสิ ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยใครโดนอ่ะ เออ สวยเซนดีมากดีมึงดีทำดีไอ้เพื่อน
เออ
อ๋อมาด้ามามาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิเออ เดินต้อนไว้ บัดบัด
โอ้ my god
โอ้โห เมดโอ้โหเมดเมดโอ้โหเมดฝั่งเราแต่มันล้วงได้ไงเมดเราแต่ว่านั่นแหละมันเล่นยาก เนี่ย รอรอรอ เฮ้ย
การสกิน
มาเร็ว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 
โอ้ยไอ้เหี้ยตบ
เอา เฮียดูอ่ะเมดดูเมดอ่ะที่กูบอก เห็นไหม ถ้าเป็นเมดตัวอื่นมันได้แล้วอ่ะนี่กูเบื่อมากเลยเรดนี่
ป่วย
เออโอ้ ดู ดูโอ้โห
คำว่าเธอ
เออ แล้วก็
เป็นรัก
fighter เรามันกึ่งแท้งด้วยไง
ดีไฟเตอร์
offlane เราอ่ะ ฝั่งเขาลิงไง damage มันมีแต่ว่าของเรา มัน
ตัวจริงตกเนี่ย
อะไรอะ ระวังถอยมาถอยมา
ตบกูแน่ ถอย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 ดีกว่า
ถอยถอยถอย โอ้แต่ว่าแรงนะเรดถึงมันจะนั้นแต่ว่ามันก็แรง
อืม
แยกดันบ้างเอาบนบ้างเอาป้อมบนเอาป้อมบน มาเลยเดินมาซินเดินมา บัสเอาบัส เอาให้ได้เอาให้ได้ เออ สุดยอดเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเดี๋ยวกูไปกลางเออเห็นไหม ลิงไม่รู้ไปไหนอ่ะโอ้โหวาย
ให้กูดันบนเลยเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเออเออดันบนดันบนไปเลย ดันบนไปเลยถ้าเอาได้ก็เอา ดันบนดันบนดันบนเสร็จแล้วก็กลับลงมากลาง เฮ้ยเหี้ยลิงโดนกู solo queue
เหี้ยโคตรโง่อยู่
มันไม่รู้ไงว่ากูมี ulti กับเปิดตาไง ขนาดเลือดมันเกือบเต็มนะเมื่อกี้ลิงอะ เนี่ยลิงตายเราได้เปรียบแล้ว
เออ
เอาพับมันพับมัน จันลาจันลาจันลา โอ้ยเจ็บจัง dark ดีกว่า เมา dark ดีกว่าครับผม โอ้ยล่าง เห็นไหมบอกแล้ว จบเลยทุกอย่างมา เออ เออเป็นไงเป็นไง จบแล้วสองตัวนี้ตายจบเลยมา โอ้โหมึงยังมึงยังคาป้อมเลยเนาะ
<laughs>
สวย ลินดิสเจ้าทงรอด จบครับโอ้ย จบได้ไหมวะ อะไร
เลือดดาร์กป่ะ
ฝั่งเราไม่มี damage ไงมันดันมันน่าจะได้แค่ป้อมนี้อ่ะไม่ก็น่าจะไม่ได้เลย ไม่ได้เสียดายถ้าแบบ มีมึงหรือว่าฟาร์มนะได้เลยดิ
เออ
ไปบนไปบนมาบนเพื่อนมาบน ฟิว มันเกิดมันเกิดมันเกิด
กูด้านล่างใช่ไหม
เออดันไปเลย ระวังลิงระวังลิง ลิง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  นี่ไงลิงลิงอยู่นี่ โอ้ยลิงโดนกูฆ่าอีกแล้ว ด้านล่างไปด้านล่างไปเออ มันอยู่บนมันอยู่บน
ไอ้โง่ไอ้โง่
มันอยู่บนมันอยู่บนเว้ยเกมนี้ตึงเว้ย ทีนี้เราเราพลิกนี่หว่า
เออ
ระวังนะไอสัตว์ลึกไปลึกไปลึกไป ลืมบอกโทษที
อ้า
ไม่ทัน
กูตาย
โทษทีกูลืมบอก จ้อ อันตินี้อันตินี้
เปิดเพลงดัง ระวังจะพังหู นี่มันหูคนนะไม่ใช่หูหมู
เสียงเพี้ยนเว้ย
<laughs>
เหี้ยมาร้องเพลงกูฟังเฉย
อยากจะเตือนอยากจะให้ความรู้
ถอยมาก่อนเพื่อน เฮ้ยลิงกูเอ้ยลิงกูอ่ะลิงมันโดนอีกแล้ว ลิงตายคือจบอ่ะบอกเลย แล้วกูนี่แยกดันเหมือนแบบเป็น fighter อะ ไอพินมากับกูมากับกูมากับกูไปกลางเอ้ยไปกลางไปกลาง
ไฟเซอร์ โอเค เหยียดหมัน
มึงไปกลางเลยไปกลางเลย
เออบัดล้วงกลัว กลัว
อย่าไปกลัวดิเฮ้ย นี่กูซับ
กลัวดิสัตว์
กู support เอาเลยเอาเล่นได้นี่เล่นได้นี่ โอ้โหไม่มีใครมา ไม่เล่นไม่เล่นถอยเลย เมื่อกี้อะได้
เนี่ยกูสตันเฮียแล้วนะ
ถอยถอยถอย กลับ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 เอาใหม่เอาใหม่ค่อยเอาใหม่ กูว่าเปิดตาไม่ต้องใช้แหละเอาล้างดีกว่า ลืมไปว่าของเรามีลินดิสไง skill แรกมันเปิด ได้เหมือนกัน โอ้ยืนงงเห็นไหมกูบอกแล้วลินดิสมันเปิดได้
ปวดขี้จัง
กลางกลางกลางจบกลางเลยเดี๋ยว จบเลยมาจบเลยจบเลย รอ
ดับเบิลคิว
รอคลิปเข้าแล้วจบเลย
ชุบชุบชุบ
อืม ไอซินมาดิอย่าถอย โอ้ยเหี้ย
โอ้ยอ่ะ เป็นไงมึงอ่ะ
สุดยอด สุดยอดจบ สตัน มึงตายเหรอไอซิน
เออดิ
รอคลิปเข้า จบแล้ว หวัดดีจ้าลิง ลิงโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยชนะเฉย
เอ๊ะ
บอกแล้วเกมพลิก
บริเกอร์บริเกอร์
สุดยอดอะครับนอนๆเป็นไง เป็นไง บอกแล้วกูจะบอกแล้วว่ากูจะพามึงขึ้น
มากมาก
กูจะไถ่โทษที่กูพามึงแพ้เมื่อวาน อุ้ย
เออแหม่
ก็อันดับหนึ่งอะครับนอน
กูได้อันดับห้าเลย
ๆ โอ้ย เอาไปคนละหนึ่งไลค์น้องๆ ปั๊บ โอ้โห สี่สี่สิบเจ็ด ก็เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้ โอ้โห เล่นกันเหนื่อยนะครับ เล่นกันเหนื่อย เกือบ เกือบเกมพลิกนะครับ เกือบแพ้นะครับ แต่ก็ เอ่อ ต้องขอ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ โอ้โห กลับมาชนะได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ อ่า ก็อย่าลืมติดตามช่อง Fivesixone ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นคลิปแกล้งอะไรหรือคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามหน้าเพจหรือว่า YouTube ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ